สวัสดีน้องปหนึ่งทุกคนค่ะ คุณครูขาคุณครูขาน้องปหนึ่งมากันแล้วค่ะปหนึ่งมาแล้วพร้อมมาเรียนแล้วใช่ไหมบองก็พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
อ้าวบองมาก่อนคุณครูอีกวันนี้ วันนี้บองมาก่อนคุณครูเลย
บองมาก่อนคุณครูเลย
สวัสดีปหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้บองชิงมาก่อนคุณครูนะ ถ้ามาเร็วแบบนี้แสดงว่าพร้อมแล้วมาเรียนกันเลยดีกว่าค่ะบองพร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
อ่าพร้อมแล้วกลับไปอยู่ที่ตัวเองอ้าวมาต่อกันเรื่องของเราเรื่องของเราก็คือการเรียนวันนี้เรียนเรื่องสระอะไรเอ่ยวันนี้คุณครูจะสอนอ่านสระเอือสระเอือที่มีตัวสะกดสระเอือเป็นแบบไหนเป็นยังไงลืมหรือยังคะสระเอือก็คล้ายๆสระเอียใช่ไหมสระเอียมี เอ อี ยอแล้วสระเอือล่ะคะสระเอือมี เอ อือ อ ลืมกันหรือยังลืมกันหรือยัง เอ อือ อเรียกสระเอือพร้อมไปเรียนแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วกระดานมาเลยค่ะกระดานมาแล้วขึ้นมาสระเอือขึ้นมาเลยสระเอือมี เอ อือ อ เอ อือ อเรียกสระเอือสระเอือได้นะคะสระเอือลืมหรือยังเนี่ยเอาว่าตามคุณครูพร้อมกันตามคุณครูนะคะ เอ อือ อ เอ อือ อเรียกสระเอือ ได้นะคะสระเอือไม่ลืมแล้วนะสระเอือมี เอ อือ อ ใส่พยัญชนะเข้าไปใส่กอไก่สะกดว่ากอเอือเกลือใส่ขอไข่ขอเอือเขือ ใส่คอควายคอเอือเคือ ได้นะคะสระเอือนะแล้วถ้าสระเอือมีตัวสะกดล่ะคะจะเป็นยังไงสระเอือเมื่อมีตัวสะกด ก็เหมือนสระเอียเลยก็คือใส่ตัวสะกดต่อด้านหลังได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนรูปไม่ต้องแปลงรูปใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะมาดูกันคำที่หนึ่งมา คำนี้สะกดด้วยกอไก่แม่กกสะกดด้วยกอไก่นะคะสะกดว่ายังไงกอเอือกอเกือกกอเอือกอเกือกเกือกเกือกได้นะคะไม่ยากเลยคำต่อไปค่ะ ผอเอือกอเผือก ผอเอือกอเผือกเผือกเผือกคำต่อไปลอเอือกอเลือกลอเอือกอเลือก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 แล้วอ้าวไปคำต่อไปค่ะดอเอือดอเดือดดอเอือดอเดือดเดือดคำต่อไปหอเอือดอเหือดหอเอือดอเหือดเหือดคำต่อไปลอเอือดอเลือดลอเอือดอเลือดคำต่อไปค่ะ กอเอือบอเกือบกอเอือบอเกือบเกือบเกือบคำต่อไปฟอเอืองอเฟืองฟอเอืองอเฟืองคำต่อไปสะกดพร้อมกันมอเอืองอเมืองมอเอืองอเมืองคำต่อไปเลยรอเอืองอเรืองรอเอืองอเรืองเรืองเรืองคำต่อไป ดอเอือนอเดือน ดอเอือนอเดือน เดือน เดือนคำต่อไปสะกดพร้อมๆกันทอเอือนอเทือนทอเอือนอเทือนเทือนเทือนคำต่อไป รอเอือนอเรือนเรือนเรือนคำต่อไปค่ะดอเอือยอเดือยดอเอือยอเดือยเดือยเดือยและคำสุดท้าย นอเอือยอเนื่อยนอเอือยอเนื่อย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 ได้นะคะสระเอือเมื่อมีตัวสะกดก็ต่อไปด้านหลังได้เลยไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องหายตัวไม่ต้องล่องหนใดๆทั้งสิ้นยืนอยู่ที่เดิมวางไว้ที่เดิมนะคะอ่ะเมื่อกี้เราฝึกอ่านแบบหนึ่งพยางค์แล้วต่อไปมาฝึกอ่านแบบสองพยางค์กันบ้างต้องฝึกอ่านพร้อมๆคุณครูนะคะออกเสียงมาด้วยนะอย่าลืมออกเสียงมาด้วยอ้าวมาคำที่หนึ่งเลยค่ะสะกดพร้อมๆกันดออัวงอดวงดอเอือนอเดือนดวงเดือนดวงเดือนดวงเดือนคำต่อไป กอเอือบอเกือบปอไอไปเกือบไปเกือบไป คำต่อไปนออำนำไม้โทน้ำดอเอือดอเดือดน้ำเดือดน้ำเดือดคำต่อไปค่ะ พออูกอผูกชอเอือกอเชือกผูกเชือกผูกเชือกผูกเชือกได้นะคะคำต่อไปค่ะ ลอเอือยอเลื่อยไม้เอกเลื่อยมอไอไม้ไม่โทไม้เลื่อยไม้เลื่อยไม้เลื่อยไม้ได้นะคะคำต่อไป งออูงูลอเอือยอเลื่อยไม่โทเลื้อยงูเลื้อยงูเลื้อยได้นะคะคำต่อไปค่ะ รออีมอริมขอเอือนอเขื่อนไม่เอกเขื่อนริมเขื่อนริมเขื่อนริมเขื่อนได้นะคะต่อไป มออะมะฟอเอืองอเฟืองมะเฟืองมะเฟืองมะเฟืองได้นะคะมะเฟืองคำต่อไปค่ะ มออะนอมันชอเอือมอเชื่อมไม่เอกเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อมและคำสุดท้าย มอเอือยอเมื่อยไม่เอกเมื่อยมออือมือเมื่อยมือเมื่อยมือเมื่อยมือ เรียบร้อยแล้วใครยังอ่านไม่ได้ต้องทำยังไงดียังไม่ได้ต้องฝึกฝนบ่อยๆโดยการดูซ้ำๆอ่านซ้ำๆอ่านบ่อยๆนะคะแล้วเราก็จะอ่านได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ฝึกอ่านเลยปล่อยให้ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันโดยที่ไม่เปิดหนังสือไม่ฝึกอ่านอะไรเลยเราก็จะอ่านไม่ออกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายจำตัวอะไรไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเราฝึกฝนทุกวันเก่งขึ้นทุกวันแน่นอน
มาแล้วบองมาแล้วบองอยากอ่านด้วย
อ้าวได้เลยบองอ่านเลยเมื่อกี้เราเรียนสระอะไรคะน้องบองจำได้หรือเปล่าฟังอยู่หรือเปล่าหรือว่าแอบหลับ
ฟังอยู่ค่ะบองฟังอยู่เมื่อกี้คุณครูสอนสระเอือที่มีตัวสะกดสระเอือเมื่อมีตัวสะกดก็ไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องหายตัวไปไหนอยู่ที่เดิมค่ะ
ค่ะสระเอืออยู่ที่เดิมเลยดังนั้นบองมาอ่านให้น้องฟังนะให้น้องอ่านตามนะ
ให้น้องอ่านตามนะ
อ่าบองมาอยู่ฝั่งนี้
น้องปหนึ่งอ่านตามบองนะคะ
อืมอ่ะมาคำที่หนึ่งเลย
ดาวเดือน เกือบไป น้ำเดือด ผูกเชือก เลื่อยไม้ งูเลื้อย ริมเขื่อน มะเฟือง อันเชื่อม เลื่อยมือ
บองอ่านได้ทุกคำเลยแสดงว่าบองตั้งใจฟังตั้งใจเรียนก็เลยอ่านเก่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
น้องๆปหนึ่งตั้งใจฟังและตั้งใจอ่านตั้งใจเขียนเหมือนบองนะรับรองว่าเก่งกว่าบองอีก
อ่าเก่งกว่าบองอีกใช่ไหมคะอ่ะมา
เก่งกว่าบอง
วันนี้เรียนเสร็จแล้ว
คุณครูขาคุณครูขาบองขอคุยกับน้องปหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิคะบองจะคุยอะไรกับน้องคะอ้าวหันไป
บองจะถามน้องปหนึ่งว่าตอนนี้น้องปหนึ่งอ่านเก่งกันหรือยังอ่านนิทานเป็นหรือเปล่าหรืออ่านหนังสืออื่นๆได้ไหมคะลองอ่านดูนะ มีหนังสือตรงไหนมีคำตรงไหนก็ฝึกอ่านฝึกสะกดดูนะลองดูซิข้างๆมีคำว่าอะไรบ้างลองสะกดลองอ่านเลยค่ะ
แสดงว่าบองเนี่ยชอบอ่านใช่ไหมเห็นคำไหนก็ฝึกอ่านฝึกสะกดตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะบองเห็นคำตรงไหนบองก็อ่านตลอดเลยคำไหนที่อ่านไม่ออกบองก็ถามคุณครูหรือว่าถามผู้ใหญ่ข้างๆเลยค่ะ
นั่นสิบองถึงได้อ่านเก่งแบบนี้นี่เองอ่าแต่วันนี้หมดเวลาแล้วเราต้องไปแล้วล่ะค่ะน้องบอง
วันนี้หมดเวลาของน้องบองแล้วแต่น้องปหนึ่งอย่าลืมที่บองบอกนะฝึกอ่านเยอะๆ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 เลย
อืมเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยจะได้เก่งเหมือนบอง
เยอะๆเยอะๆเลยจะได้เก่งเหมือนบอง
ไปได้แล้วล่ะ
ได้แล้วล่ะได้แล้ว
เออเราไปได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาลาน้องปหนึ่งก่อน
น้องปหนึ่งขาวันนี้บองกับคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
วันนี้หมดเวลาแล้วไปพักผ่อนกันได้แต่อย่าลืมทำงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบให้เสร็จนะคะแล้วค่อยไปเล่นนะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บไปแล้ว
แล้ว คุณครูขาคุณครูขาบองง่วงนอน
เอาง่วงนอนก็ไปนอนสิคะ
งั้นบองขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ
ค่ะตามสบายเลย
สบายเลย
เอาไปซะแล้ว